คู่จีสุดอียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปเป็นไปใส่กันมาจะจะแล้วจ้า
ก็ถือว่าโอ้โห ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมถือว่าเก่งเกินจริงเก่งเกินตัวแม่ขนาดนักพากย์ยังไม่ยอมเชื่อสายตาตัวเองว่าจะเก่งขนาดนี้เอาแล้วเริ่มบนเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มจี้ด้วยวันนี้ที่ร่วมกันช่วยชมช่วยเชียร์ ออก มาแล้วจ้า
เอาละครับชิง3-4ทิวเดี๋ยวจบแล้วครับท่านผู้ชมออกมาไม่หลีไม่หลอไม่ขอจักช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไหร่ใส่กันแบบระเบิดเถิดเถิงสวยงามพลานแปดบูกันแหลกลานมาเลือไทยลองน้ำสีแดงได้แก่กระเทพเดรมิตพี่น้องจากนู่นละครับจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่วันนี้ต้องเจอกับเพชรยรัตน์นาคาพี่น้องจากจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มบทเริ่มบีกี่กันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผาต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแต่งหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแต่งหลงแหลงแสงเต็มสุขหลงแหลงแสงเต็มสุขเทพเนรมิตเทพพัชรานาคราชเอาแล้วตอนนี้เริ่มใส่กันมาจ้าจ้าและจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบจะจะแล้วครับท่านผู้ชมเทพเนรมิตกับพัดเพชรพัชรนาคราชใส่กันมาแบบตามแตกกระสาซาเด็ดเห็นกระจายกันไปหมดครับท่านผู้ชมเอ๋ยจับตาดูดีๆใครเป็นโรคหัวใจรีบขยับไปหาลำบดแดงเลยนี่เลยท่านผู้ชมใส่กันมาแบบจะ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 แล้วเอาเลยเอาละวะว่าแล้วคู่จีสุดอียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปเป็นไปใส่กันมาจะจะแล้วจ้า
ก็ถือว่าโอ้โห ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมถือว่าเก่งเกินจริงเก่งเกินตัวแม่ขนาดนักพากย์ยังไม่ยอมเชื่อสายตาตัวเองว่าจะเก่งขนาดนี้เอาแล้วเริ่มบนเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มจี้ขยับขยี้ปีกันมาเอาแล้วเอาแล้วเริ่มคู่ขี้สูสีกันอยู่จะถึงเส้นชัยยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ดูดีๆมีเฮกันท่านผู้ชม
เทพกับเพชรเพชรกับเทพใครจะไปใครจะอยู่กับพี่น้องกันได้จับตามองเที่ยวนี้และสุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือชิง 3-4 ประเภทถ้วยกอ ผลการแข่งขันครับระหว่างเรือเทพเนรมิตร่องน้ำแดงกับเรือเพชรพัชระนาค